พระอภัยมณีจึงจะไม่กลัวนาง จึงได้ร่ายมนต์แปลงกายให้เป็นหญิงสาวที่งดงาม
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ โอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้ เปลี่ยนใจ
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรและพระอภัยมณีก็เป็นสามีภรรยากัน มีลูกหนึ่งคนชื่อสินสมุทร วันหนึ่งสินสมุทรได้ไปจับตัวนางเงือกมาให้พระอภัยมณีดู
อยากสิอยู่กับผู้คนเทิงบก อยากสิยนยินคนเขาฝนจังได้นอ อยากเคลียร์คลอทั้งสอง เขาเอื้อนเอียงเกาะโป๊ะ ตีน
เมื่อพระอภัยมณีเห็นนางเงือกจึงได้เข้าไปเกี้ยวพาราสีเมื่อพระอภัยมณีเห็นนางเงือกจึงได้เข้าไปเกี้ยวพาราสี
เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวเสกาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่น้องในนี่นาลั่นนะพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญาจริงแท้จริงแท้เอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้เศร้ามองพี่สิพาไปเที่ยวหากน้องคนเดียวพาเที่ยวเสกาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลั่นนะพี่น้องในนี่นาลั่นนะพี่น้องในนี่นาที่ขอสัญญาจริงแท้ที่ขอสัญญาจริงแท้จริงแท้
ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจมาใจมาลับลับล่อล่อน้องละว่ามันเชยอย่ามาทดสอบมันบ่ดีอายเอ้ย อยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลย สิพา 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 สิพาเด้ออ้ายเอ้ย เอาไปป่าเมียมา
เมื่อนั้นนางผีเสื้อสมุทรเข้ามาเจอเหตุการณ์พอดี เลยเข้าไปต่อว่านางเงือก
ความฮักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกัน ฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจั่งใด จากหัวใจมันฮัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้ฮัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
ด้วยความเสน่หาที่มีต่อนางเงือก ทำให้พระอภัยมณีเป่าปี่ให้นางยักษ์จนสิ้นลมหายใจ
อกข้าสะท้านหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้ สุดชีวีพระอภัยมณีพี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยักษ์ แต่ใจภักดิ์รักไม่เสื่อมคลาย ต่อให้อดตายไม่คิดทำร้ายกายพี่ให้บอบช้ำ กลับมาเถิดนาแก้วตาของข้า ดวงมณี ผีเสื้อยักษ์สียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนคำ ร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสาย ไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงระกำ เป่าปี่สังหารให้ตายก็ยังรักเกินจะหักใจ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับนักแสดงของเราด้วยนะคะ ป๊าด นางยักษ์สมบทบาทไหมคะ พี่เขาแสดงสมบทบาทไหมคะ สมจริงมากเลย